ปาด คือมิดโดนแท้ อีพ่อคือบ่ปาก ค่ำมาแลงมาค่ะพี่น้อง ตุ้มโฮม วันนี้เรามีโชค มีลาภ เราจะหมานกันนะคะ มา ป้าก็จะปรุงเลยนะจ๊ะ
จ้า
แช่เพียไว้แล้ว ใส่เกลือ นี่
ระบบแฮกรหัส
เป็นคนมากับหัวเด้
นะ
อ่ะเนาะ ต้องลดเดี๋ยวจะน้อย
บ่เป็นหยังบ่แซ่บ ผงชูรสเด้
ว้าย
ว้าย นี่
ผงเอลซ่า
เออ มันขาดอะไรสิล่ะ ใส่
น้ำแดง
ใส่น้ำแดง อือหือ
อือหือ ตื่นเต้น มันเป็นลอยๆ ทีนี้ก็จะใส่ vegetable ใส่ผัก ใส่ผัก
แปลว่าหยัง
จักออกเสียงกับบ่ถูก ทาเว้าไปสละ ปาด เอาหยังใส่เหรอ
ทุ่ม
พอดีเลย
บ่
น่ะ
โอเค แต่ว่านัวแล้วใช่ไหมคะ
นัวแล้ว
โอ้ย คิดเลยว่าสิเฮ็ดเจียเดียวแซ่บ คุณน้ำสิว่านัวบ่วะ
คุณน้ำนี่บ่แน่ใจเด้อ
แต่ว่าเผ็ดแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าเผ็ดก็โอเคแล้ว มันต้องดำอยู่แล้วเนาะ
ขายก้อยคอยอ้าย ของโต๊ะ เป็นยังไงล่ะคะ เห็นว่าฉันต้มแต่ข้าวต้ม ฉันลาบก็เป็นเด้อ
เออ
มาเอาแน่ลูกค้า ว้าย อันที่สั่งไว้นะจ๊ะ มาเอาโลดเด้อ
ก็คือว่าเป็นลาบสุก
อ๋อ โอเค
ซอสฟิว
<laughs> ซอสฟิวแฮง แบ่งเป็นสองจานว่าซั่น เออ
คนย่างเนื้อวันนี้
ย่างเนื้อครับ
อ๋อ ลูกสาวบอกว่าเอามีเดียมแรว่าซั่นเด้ ลองชิมฝีมือลูกสะใภ้ดูหน่อยค่ะ
จ้า พี่น้องครับ มื้อนี้ลาบของคุณครูชมพู่นะครับ เพราะว่าไอ้วุฒิโรมีติดธุระครับ ท่านประธานก็เลยกินแทนลาว แต่ก่อนสิกินลาบก็ มันก็ต้องมีของประจำครับ
โบกสิบ
ครับ การลาบเนื้อนี่ใช่ว่าใครๆก็จะทำอร่อยกันได้ทุกคนนะครับ มันมีฝีมือพิเศษ เฉพาะเจาะจงอยู่
คันแซ่บสิบอกว่าใส่หยัง คันบ่แซ่บสิบ่ปาก
<laughs>
คือมิดโดนแท้ อีพ่อคือบ่ปาก
พอดีครับ พอดี พอดีมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของเนื้อ กลิ่นหอมของข้าวคั่ว กลิ่นหอมของผักหอมครับ
จะทำเพื่อความแน่ใจ
คำใหญ่ยำโดนได้บ่
อุ้ย ตอนนี้แมงแมลงบุกปิดตรงนี้ไหมล่ะ อืม แมงมากค่ะ เลยปิดไว้
ปิดไฟเด้อเนี่ย
ยังไงนี่
คิดอยากอยู่ก็เลยเฮ็ดพอดี
บ่แม่นว่าย่านลูกค้ามาหลายดอกค่ะ
แซ่บ
แต่ว่าแมงมันหลาย
นี่เรากระเทียมมันบอก
เอาสามคนบอกคนเรียงเดียวกัน ต่างคนต่างหิว เออ เอาแล้วแต่ดอก
เออ เอา
ยังให้ละกินอยู่
นี่ล่ะ เพิ่นสิได้ฮู้ตัวตนเฮา อันนี้ทำท่าหยิบหน่อยซื่อๆ ดอกนี้
นี่คือกินหลาย
ยำบักพริกโซ่ดูล่ะ
อยู่
งับ
อย่า
ผมเถอะปะ
เอาน้ำบ่กินน้ำหมูติ
อุ้ย อย่าว่าเถอะ เพิ่งจะไปล้างมือมา
อย่า คือเด้อเนาะ
แม่ผู้ใหญ่หรือเปล่า
บ่มีเรื่องหยังประกาศบ่มื้อนี้
บ่
เฮ็ดเมนูประกาศไปแล้วเนาะ
หากพวกเขาแสนเศร้าดวงใจ เปิดเพลงก่อนประกาศไง จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว
สเต็ก สเต็กร้อนจานนี้
จานใหม่มาแนะนำอีก
มีทางใส่จานโอ้โห โบเฮานี่ มีอีกจักลายอยู่บ่
มีอยู่ใบตอง
มีแบบใดมาสู่เบิ่งเบิดให้มันแล้วหัวใจซะ
จานอยู่ในร้านบ่
แม่นค่ะ ทดสอบได้นี่
นี่น้องออร์แกนเพิ่นว่าเพิ่นขอมีเหลี่ยมแล้วว่าซั่น
ถือไปเลยลูก ถือไปเลย
เอาถือไปเลย
แลเอ็นเอ็นค่ะ แลเอ็นเอ็น แลเอ็นเอ็น
ตก ตก
ตอนเสิร์ฟลูกค้าก็เห็นมันเสีย
ว้าย อันนี้คือเนื้ออะไร ทำไมมันดูดี
ดูดี
หนูอ่ะ
อย่า อย่า นุ่มมาก ดูนะคะ อ่ะ ดูนะคะ
เนื้อมันนุ่มมากเลยนะคะนี่
ดูนะคะ
เลือด เลือด มันไหลใส่เสื้อหรอบ่
บ่ เต้นมานี่ เออ เอา เยอะ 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 เออ เยอะ เออ เออ รังสิตมันลอย ขอเบอร์น้องหน่อยได้ไหม เออ ไป